พี่
อืม
อ่ะ
โอ้ ยังไม่ได้ไปเลย จ่ายเงินแล้วเหรอ
หนูขอจ้างพี่ไปเป็นผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง ผู้ปกครองอะไรของน้อง
หนูจะไปมอบตัวที่มหาลัย ไปเป็นผู้ปกครองให้หนูได้ปะ
แล้วทำไมต้องมาจ้างพี่ด้วยพ่อแม่น้องอ่ะ
ก็ถ้าเขาไปให้ได้อ่ะ หนูก็คงไม่จ้างพี่หรอก
เอางี้เลยเหรอ แล้วใช้ชื่อพี่เป็นอะไร พ่อ ลุง อา น้า พี่เขย น้องชาย
แค่เป็นผู้ปกครองก็พอแล้ว ไม่ได้ถามมากขนาดนั้นหรอก
อืม
เอาไปก่อน200เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจ่ายเพิ่มให้ แต่ตอนเนี้ยพาหนูไปมหาลัยก่อน มีมอบตัว10 โมง
อันนี้รวมค่ารถด้วยปะเนี่ย
จะเก็บเพิ่มก็ได้นะ
เมื่อวานน่ะมันเอาฉันไปหนักมากเสียไปตั้งหลายพันน่ะโอ้ย
ขอบคุณมากนะพี่สำหรับวันนี้อะ รับไปดิพี่ เนี่ย ส่วนที่เหลือ
200เมื่อเช้าก็ได้มาแล้วไง อันนี้น้องเก็บไว้เถอะ
ไม่เอาหรอกพี่ เกรงใจอ่ะ อุตส่าห์เป็นธุระให้
จะเกรงใจทำไม งั้นเอาอย่างนี้ ต่อไปก็เรียกรถพี่ไปส่งมหาลัยทุกวันแล้วกัน แค่นั้นก็พอแล้ว
เอางั้นเหรอ ขอบคุณนะพี่
อืม งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ตั้งวงรอเลย ได้ โอเคโอเค อืม ได้เลย
สาหร่ายจาบันที่กินกับข้าวผัดร้อนๆนี่อร่อยสุดๆเลย สั่งเพิ่มดีกว่า ตอนนี้มีโปรซื้อ2แถม1อยู่
พี่นิว วันนี้หนูมีเรียนบ่ายอะไปรับหนูที่บ้านสักเที่ยงครึ่งนะ
อืม ได้
แหม ตาเท่านี่คบเด็กมหาลัยเนาะ
ก็เห็นเป็นน้องแหละ พ่อแม่ก็ละเลยไม่สนใจ ก็เลยเอ็นดูอ่ะ
ชีวิตปิมมันก็น่าสงสารจริงอะตอนแรกพ่อกับแม่มันจะไม่ให้เรียนด้วยนะ และยิ่งตอนม.ปลายนะต้องทำงานส่งตัวเองเรียนพ่อก็ขี้เหล้าแม่ก็ผีพนัน ไม่มีใครสนใจลูกเลยสักคน
เอานะก็ยังดีที่เขาเลี้ยงลูกมาจนโตอ่ะ
<laughs> ทรงนี้อะเหรอถ้าลูกได้งานก็คงรอเบียดเบียนอะ
เหมือนเดิมใช่ไหมวันนี้อะ แค่นี้ก่อนนะ นี่แกคบกับไอวินนั่นเหรอ
อะไรนะแม่ พี่เขาเป็นวินก็แค่ไปรับไปส่งมอทุกวันแค่นั้นเอง
เหรอ แกจะคบกับมันฉันไม่ว่าแต่อย่าท้องให้ฉันเลี้ยงแล้วกัน
ถ้าหนูจะมีลูก หนูก็จะมีตอนพร้อม ไม่อยากให้เขามาลำบากเหมือนชีวิตหนูตอนนี้หรอก
แกจะหาว่าฉันเป็นแม่ยังไงฮะ
โอ๊ยแม่
ป้าหน่องคะป้าหน่องผัวป้า มีคนเจอร่างเขานอนคว่ำหน้าอยู่ในคลองหน้าหมู่บ้านอ่ะ
ขอบคุณมากนะพี่ ที่มาช่วยงานพ่ออะ
ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็เต็มใจช่วยอยู่แล้ว แต่พี่ไม่เห็นแม่แกเลยนะ
แม่น่ะเหรอ คงฉีกซองเงินที่เขามาทำบุญลงวงไฮโลหมดแล้ว ป่านนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้ว แกเหนื่อยปะเนี่ย
ก็เหนื่อยมาตลอดแหละ มีครอบครัวก็เหมือนไม่มี
พี่ก็เป็นพี่ชายให้แกได้นะ พี่จะอยู่ข้างๆแกเอง
หนูสบายใจที่ได้อยู่กับพี่นะ
ยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
โอเค ที่เดิมใช่ไหม ได้เดี๋ยวฉันจะเอาไปโยนไว้ที่เดิมนะ อ๋อโอเคจ้ะ นี่ จะไปซอย28
ไปวงไฮโลของเจ๊อยู่อีกแล้วสิ ป้าก็แก่แล้วนะทำอะไรก็คิดถึงปิมมันด้วยมันเหลือแค่แม่คนเดียวแล้วนะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วยแค่แกรับส่งลูกฉันทุกวันไม่ได้หมายความว่าแกจะมีสิทธิ์มายุ่งเรื่องครอบครัวฉันนะ
ผมมันไม่ได้เป็นห่วงป้าหรอกแต่สงสารปิมมันทำอะไรก็คิดถึงลูกบ้างเถอะป้า
สารแหน่จริงๆฉันไม่ไปกับแกแล้ว
รู้สถานที่ส่งแล้ว เตรียมกำลังมาได้เลย
ป้าหน่องนี่ก็ถูกจับจนได้จากผีพนันกลายเป็นคนส่งยาซะงั้น ป้าหน่องก็คงอยู่ในคุกจนแก่ออกมาปิมก็คงแก่เท่าแม่มันตอนนี้อะ
สงสารปิมเนาะ แต่ก็คงจะหลุดพ้นแล้วแหละ
รู้สึกอะไรก็บอกมันไปเถอะไอ้ปิมมันโตแล้ว
ไม่เอาอ่ะ ฉันกลัวปิมมันไม่ได้คิดเหมือนฉัน
โอ้ย มันใกล้ชิดกับแกทุกวันก็คงมีใจให้แกบ้างแหละ
ไว้จะหาโอกาสบอกแล้วกัน
พี่นิว เนี่ยพี่นายแฟนหนูคนที่หนูเล่าให้พี่นิวฟังอะ
สวัสดีครับ
งั้น ต่อไปพี่ก็ไม่ต้องไปส่งแกแล้วดิ
หนูก็ยังให้พี่ไปส่งเหมือนเดิมนั่นแหละ
มีแฟนแล้วก็อย่าทิ้งการเรียนล่ะ
รู้แล้วค่ะไม่ทิ้งหรอก เจ๊หนูเอากะเพราหมูสับไข่ดาว2 จานจ้ะ
เห็นไหมล่ะมัวแต่ช้าไม่ทันคนอื่นเขาเลย
เออพี่นิวเสาร์นี้พี่นายเขารับปริญญาเขาชวนพี่ไปด้วยนะ
พี่ไม่ว่างอ่ะ แต่ว่าพี่ไปส่งแกได้นะ เอานะ พี่รอไปของแกดีกว่า ปีหน้าแกก็จะได้รับแล้วนี่
มันไม่มีคนไปถ่ายรูปด้วยอ่ะแม่ก็อยู่ในคุกส่วนพ่อก็ไม่อยู่แล้ว
ก็พี่ไง เห็นเป็นคนอื่นเหรอ แฟนแกอีก
ขอบคุณนะพี่ ยังไง ค่อยว่ากันละกัน
โหพี่ วันนี้แต่งตัวหล่อสุดๆเลยนะ
จะให้ไม่หล่อได้ไง พี่ซื้อชุดใหม่เลยนะ ยินดีด้วยนะคนเก่ง
ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะที่เป็นผู้ปกครองให้หนูในวันนั้นน่ะหนูถึงมีวันนี้ไง
พี่ภูมิใจในตัวแกมากเลยว่ะ ขอให้หลังจากนี้แกประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขในชีวิตมากๆนะ
มาครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
ได้
พร้อมนะครับ 3 2 1
สวัสดีค่ะเจ๊
จ้ะ อุ้ยสาวน้อยของเจนี่กลายเป็นสาวออฟฟิศแล้วนะ ส่วนแกนี่ก็ดีนะนิว ส่งตั้งแต่ตอนเรียนจนตอนทำงานเลย
ไม่ได้ไปรับไปส่งในฐานะวินแล้ว ตอนเนี้ยเรียกว่าทำหน้าที่ในฐานะพี่ชายดีกว่า
ส่วนปิ่มนี่ก็ใจแกร่งสุดๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าชีวิตจากที่ไม่มีอะไรดีอะโตขึ้นมาได้ดีทุกอย่าง
ก็เป็นเพราะความพยายามของปิมนั่นแหละ
ต้องขอบคุณเจแล้วก็พี่นิวด้วยนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยหนูมาตลอด เสาร์นี้หนูว่าจะไปเยี่ยมแม่อะ
อืม เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ดีเนาะวันนี้เสร็จงานไวจะได้รีบกลับ
อืม แฟนแกมารับเหรอ
ว้ายไม่ใช่หรอกพี่ชายฉันอยาก
แล้วพี่ชายแกโสดไหมอะ
โสดครับ จีบได้นะ น้องสาวไม่ห่วง
สนใจปะล่ะ
เอ้า มาทำอะไรเนี่ยเจ๊เก็บร้านแล้ว
คือหนูจะมาบอกข่าวดีค่ะเจ๊
เรื่องอะไรอ่ะ
หนูกำลังจะแต่งงานแล้วนะ
ฮะ จะแต่งงานแล้วเหรอ แล้วจะย้ายไปอยู่บ้านแฟนเลยหรือเปล่าเนี่ย
ย้ายไปเลยค่ะ
แบบนี้นิวก็เหงาแย่เลยนะสิ ไม่มีใครให้มันคอยไปรับไปส่งอ่ะ
เหงาอะไรล่ะเจ๊ พี่นิวเขามีแฟนแล้ว
พูดถึงฉันอยู่เหรอ
โหก็คงเหลือแต่ฉันสินะที่โสดเนี่ย ให้มันโสดแต่กับฉัน ว่าแต่ปิมก็ดีเนาะคบกับแฟนมาตั้งแต่สมัยเรียน รักกันดีจังเลย สร้างชีวิตคู่ให้มันดีๆไปด้วยกันนะ
แกจะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขแล้วนะ ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา มีความสุขมากๆน้องพี่
ขอบคุณนะพี่ ครอบครัวที่หนูมีมาตลอด ก็คือพี่นะ
งั้นฉันจะเป็นพี่สะใภ้ให้แกเอง
จ้า ดูแลเขาดีๆนะ พี่ชายคนเนี้ย ฉันรักมาก
ได้เลยจ้ะน้องสาว